ဒီဗီဒီယိုလေးကတော့ Thai Saga Thai Saga ကိုပြီးပြီးတသားမမှန်กันกันねအခြေခံကြကြတင်ကျင်တဲ့လူတွေအတွက်လုပ်ပေးလိုက်တဲ့ဗီဒီယိုလေးဖြစ်ပါတယ်။အဲ့တော့အခြေခံကိုမခိုင်သေးတဲ့လူအခြေခံမရသေးတဲ့လူအခုမှစတင်မဲ့လူတွေအတွက်ဒီဗီဒီယိုလေးကိုအဆုံးထိကြည့်ပေးပါ။ပြီးရင်ကြည့်ပြီးပြီဆိုရင် save ထားပါ။အတန်လိုက်ထွက်ပါ၊ like မှတ်တာပါ။ဒီနေ့ဗီဒီယိုလေးကတော့ Thai ပြီး54လုံးကိုပြောပြပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်။အတန်ထွက်ရင်အတိတ်ပဲ။ Thai ပြီး54လုံးကိုအလွတ်ကျက်ရအောင်မှာဖြစ်ပါတယ်။အတိတ်ပဲရအတန်ထွက်ရင် ไอหลาโกูลดจบวมดีโอเดี้วเลยสักทีบ้าง้าเราคุมาทายสักการกูซาเมนรู้คุมาทายสัลีลานนี้รู้เลยวาเรไปละจอวีดีโเล็กี่บ้านเลยจะยังกูงาลงไหพี่เซลลงไปพี่พี่กูมันไหนตลเราไหมปะยังโจชิบเลยทายพี่ลิซลีลงพยัญชนะไทย44ตัวพยัญชนะไทย44ตัวกไก่กไก่ไก่สวยได้แปอ่ะจะ ไก่ตางกอโกขอไข่ขอไข่ไข่สะกดได้เป็นกไก่อุไข่อุจะอูเว้นหมดบ่อูเบออูง่าอูอกุโลอูเหมือนกันนะอูไข่ลูกขอมาเลยไก่อุตัวแยกอตันถวดกขอขอขอขวดขอขวด ขวดปันเล่ขวดขวดเบียร์เบียร์ปันเล่ขวดคกคกปันเล่ปันเลงงง่โงขวดตุวยอตันทวกะขอขอคุณน่ขอ้อข่ายอตันทวตุบายเนาะขอขอคอควายคอควายควายจุย ควายต,าตัวยอตันทวกะคอคอคอคนคอคนคนลูคน,คนอตันทวกะคอคอคอ,อละคังคอละคังละคังข,ขาวเราอตันทวกะคอ หงองูงองูองูมึงูอัตานทว่ากะงองอจจานโจจานจานประกแกรมจ้าจานอตันทว่ากะจอจ 초칭 ฉ칭 칭, ่งและกวินฉ장่장 장, ต 장, ลถั่วก โซโซแตนจูโซแตนทวกะซอซชกะเชอชอกะเชอา,ชอชอาชอนักจมีกะชอเชอชอเชอที่เป็ยนจยยม่กอยู่ารอะชอเชอแตนทวกะชอชอ,ชอ,ชอยอผู้หญิง ยอผู้หญิงผู้หญิงเมงคลเผู้หญิงอ ання, โโโ hint, โาจารย์ทวกคะโยโยโดชะดาโดชะดาชะดานจะมีเด็กสาวในกล่าวสาวชะดาอาจารย์ทวกคะโดโดตอปตะตอปตะแล ตปัตต์อตอาตนทวกะต่ต่อทฐานทอฐานฐานป็นเลอาค่ะฐานอตานทวกะทถโถทอ,อนมนโททอนมนโทยุรยาอันยิงม,ม,มินะมีโอนมนโทอาตานทวกะ ทอทอทอผู้เท่าทอผู้เท่าผู้เท่าอภูอุผู้เท่าอ,อ,าอตันทกะทอทอนอนเนนอนเนนเนนกุยเนนอตันทกะนโน ดเด็กดเด็กเด็กคะเลเด็กอาจารทักกะโดโดตเต่าโตเต่าเต่าเล็กเต่าอาจารทักกะโตตถอ,อ,อ,อถุงถอถุงถุง ถุงอาตนานทะกะโถถทหานทหารท,ทหารสิตาทหารตาอ,ารอาตนานทวกะโทโถโถทงโถทงทงอันะทงอาตนานทะกะโถ นหนูนหนูหนูจวหนูอาจารย์ทว่ากะโนโนบอใบไม้บอใบไม้ใบไ,ม,บไม้ตีจวใบไม้อาจารย์ทว่ากะปอปปอปลาปอปลา ปลางาปลาอัตันทว่ากะปอปอผอพึ่งผอพึ่งพึ่งยาพึ่งตันทว่ากะผอผอฝอฝาฝอฝาฝาอัพงฝาตัวเอฟตันช่วยไหมเนาะฝาอัตตันทว่ากะ โฟโฟพอผ่านพพานผานกันและผานอตานทวกะพอพอฟันฟฟันฟันตัวฟันอัตันทวกะฟอฟตัวและเอฟอตานป่าวะเฟ พอสำเพาพอสำเพาสำเพายืัหลีสำเพาอาจารย์ทว่ากะพอพอมอม,ม,ม,ะม,ะมะ้ามอม้าม้างีม้าอาจารย์ทว่ากะโมอมอยอยักษ์ยอยักษ์ยักษ์ปลูยักษ์ อตันทว่กะโยอยรอเรือรอเรือเรือหลีเรือตัวล่ามหูไปเนี่ยระอตันทว่าไหมเนาะร่รอเรือเรือหลอตันทว่กะรอรอลอลิงลอลิงลิงเงียลิงตาจะรอล่าอตันทว่าไหม อ่านทั่วกะโลโลโวแหวนโวแหวนแหวนและสุแหวนอัตานทวกะววววโสสาลาโสสาลาสาลาเสียสาลาอัตานทวกะโสโซ สอลือสีสอลือสีลืสียาติลือสีอ,สอาจารย์ทกะสอสอสอเสือสเสือเสือ,สอจะเสืออาจารย์ทกะสสอหอหีบหอหีบหีบตหีบอาารย์ทกะ หอหรอจุลารอจุลาสุรอจุลาอัตารยทกกะรอออางอ่างอ่างแกอ่งององกออกางอาตารทกะออพอหนอหนกูนอหอนกู นกหูสีกว่านกหูอาตานย์ถูกะหอหอ ဒီရည်လေးကတော့ Thai G 54လုံးရဲ့အတိတ်ပင်နဲ့အတန်ထွက်လေးဖြစ်ပါတယ် Thai အတန်ကအလုံး21တန်ရှိပါတယ်အဲ့တော့တချို့စကလုံးလေးတွေကဘာဖြစ်လို့အတန်ကစင်တူနေတာလဲဆိုတာကဒီ G 54လုံးကလည်းအတန်တူပါပဲဒါပေမဲ့စလုံးပေါင်းတဲ့ချိန်မှာအတိတ်ပင်လေးကြီးကွာဝါတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့အခု Thai စကားတိုင်းစားကိုအခြေခံကြကြသိတင်ပါတယ်တက်တင်ပါတယ်ဆိုရင်တော့ဒီ Thai G 54လုံးရဲ့အတိတ်ပင်နဲ့အတန်ထွက်ကိုတေးသေးကြကြလိုက်ပြောကြည့်ပါလိုက်မှတ်သားကြည့်ပါပြီးပြီဆိုမှ ထိုင်းပြည်54လုံးကိုကိုကိုခိုင်းပါပြီဆိုရင်ထိုင်းရဲ့သလားထပ်တင်ပေးပါပါထိုင်းပြည်54လုံးကိုကိုကရပြီဆိုရင်ထိုင်းသလားကိုထပ်သွားပါထပ်သွားပြီးရင်သူ့ရဲ့အတန်ထွက်တွေကိုလိုက်မှတ်တာပါဂျီနဲ့သလားနဲ့ဆလုံးပေါင်းတဲ့ဟာလေးတွေကိုထပ်တင်ပေးပါမှာဖြစ်ပါတယ်ဗီဒီယိုလေးကအချိုးရှိမဲ့ဆိုရင်ချားလူတွေကိုလည်းမျှဝေပေးပါဗီဒီယိုလေးကိုစိတ်ထားပါတစ်ခါတစ်ခါလားထောင်းပါ Like ပျောပါ Like လေးချင်းမှာအိုင်းစကားကိုတက်ချင်တဲ့အချိန်ခံကိုသိချင်တဲ့လူတွေအတွက်အချိုးရှိမဲ့လို့ယုံကြည်ပါတယ်ရှင်